ทางทท.สำนักงานเชียงใหม่ต้องขอขอบคุณท่าอากาศยานเชียงใหม่เป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ก็ขออวยพรให้ทางคณะผู้บริหารและพนักงานท่าอากาศยานเชียงใหม่ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความก้าวหน้า ในทางธุรกิจแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ หน้าที่การงานด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
นี่ก็เป็นวันที่ครบรอบการดำเนินงาน 25 ปีของท่าอากาศยานเชียงใหม่นะครับ ท่าอากาศยานแห่งนี้ก็เป็นท่าอากาศยานหลัก นะครับสำหรับผู้ที่เดินทางทางอากาศที่จะเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่าอากาศยานเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะรองรับการขึ้นลงของเครื่องบินเนี่ยโดยเรามี1รันเวย์นะครับซึ่งสามารถรองรับเที่ยวบินได้ถึงประมาณ 60,000 เที่ยวบินต่อปี ปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีเที่ยวบินที่มาใช้บริการเนี่ยประมาณ 35,000 เที่ยวบินต่อปีนะครับหรือประมาณ 125 เที่ยวบินต่อวันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือสายการบินก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับและก็นักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาแล้วก็ มีข้อแนะนำต่างๆนะครับให้กับท่าอากาศยานของเราซึ่งเราก็นำข้อแนะนำต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาปรับปรุงเพื่อให้ท่าอากาศยาน เชียงใหม่ของเราแห่งนี้นะครับเป็นท่าอากาศยานที่ ดีอันดับหนึ่งของโลกต่อไปในอนาคตครับ
เนื่องในวันนี้เป็นวันที่ครบรอบ 25 ปีของการประกอบการของท่าอากาศยานเชียงใหม่ภายใต้บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะคะงั้นค่ายขอขอบพระคุณ ส่วนราชการทุกๆท่านรวมทั้งสายการบินผู้ประกอบการทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ได้ให้เกียรติอย่างยิ่งสำหรับท่าอากาศยานเชียงใหม่นะคะขอขอบพระคุณค่ะแล้วก็อย่างเป็นการขอบคุณอย่างสูงเลยคือต่อท่านผู้อำนวยการ ราชพฤกษ์นะคะท่านอาจารย์รัชนีซึ่งกรุณาให้เราได้มีโอกาสได้มาจัดสถานที่ณที่แห่งนี้ที่สวยงามซึ่งก็เป็นการที่จะ เชิดหน้าชูตาของจังหวัดเชียงใหม่นะคะขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ